สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น พอดีลูกค้าเอาไปแล้วเปิดฝาไม่ได้นะครับ แจ้งมาว่าฝาเสียเดี๋ยวมาดูกัน วิธีการเปิดฝา safety นะครับ ของ ขวดธานอสพลัสของเรานั่นเอง ห่อมาดีกว่าผมส่งไปอีก <laughs> มา นี่เนาะมันก็จะประมาณนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นฝาเกลียว มันเป็นฝาเกลียวเหมือนขวดน้ำเนี่ยครับ ถ้าสังเกตนะผมให้ดูเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะ มีพวกพลาสติกที่เป็นเหมือนขวดน้ำอ่ะ ที่ว่าเราต้องปัดให้แกะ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 ก่อนนะครับ ทีนี้วิธีนะ เราต้องกดลงไปครับ เนี่ยกดลงไปให้สนิทจนเปิดไม่ได้นะ จนขยับไม่ได้ เน้นย้ำเลยครับ ขยับไม่ได้แล้วออกแรงบิดครับ ปึ๊บ1 2ออกแล้ว ครับ นี่นะ ข้างในจะเป็นหัวจุกอย่างนี้นะครับ เอาไว้บีบ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกสลักเนี่ยครับ เราบิดตรงนี้ให้หลุดก็จบแล้วครับ แล้วก็ปิดกลับลงไป เวลาปิดก็คือกดครับ คือฝา safety ตัวนี้มันจะหมุนเห็นไหมเวลาเด็กมาเล่นเด็กไม่รู้เด็กก็ ไม่สามารถที่จะเปิดได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำครับ เพราะว่าผมก็มีเด็ก สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับก่อน อ้าวหนีเลย <laughs> นั่นแหละครับ ก็แค่นี้แหละ ยังไงถ้ามีปัญหาการใช้ยังไงสอบถามมาได้นะครับ เพจเกษตรเงินล้าน ยินดีแนะนำครับ แล้วให้คำตอบเสมอครับผม อันนี้ก็เปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะต้องเก็บไว้ใช้เองหรือยังไงก็เดี๋ยวว่ากัน ขอบคุณมากเลยครับ ทุกท่านนะครับที่มารับชม ฝากด้วยครับ เพลี้ยหอยต้องธานอสพลัสนะครับ ตัวนี้สูตรสารกระจัดสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ นี่ไม่ได้มีสารเคมีนะ ครับผม ก็อัตราการใช้นะครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยผมแนะนำอยู่ที่5 ซีซีนะ ต่อน้ำ1ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นซ้ำไปเรื่อยๆครับ คือเราสามารถฉีดและลดได้1 ถึง 5-6 ครั้งก็แทบจะไม่เหลือแล้วครับ การออกฤทธิ์มันจะแนะนำฉีดตอนเย็นนะ ช่วงเย็นๆครับ ประมาณสัก 4-5 โมงอย่างเงี้ย กำลังดี ให้มีแสงสุดท้ายครับ อันนี้ก็เบอร์ติดต่อนะครับ0838534853 นะครับ เพจ Facebook ก็เกษตรเงินล้านครับผมโลโก้จะเป็นตัวนี้แล้วก็โลโก้ดั้งเดิมก็จะเป็นสีเขียวเป็นกลมๆเนาะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เพจเกษตรเงินล้านขอบคุณมากครับ จากลาด้วยภาพนี้ สวัสดีครับ